จากความห่วงใยและใส่ใจสวัสดิภาพการเดินทางของผู้พิการ กระทรวงคมนาคม ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการให้บริการระบบขนส่งมวลชนดังกล่าว จึงเร่งผลักดันและเดินหน้าอย่างจริงจัง เพื่อพัฒนาคุณภาพการให้บริการ และจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กระทรวงคมนาคมจึงจัดทำโครงการนำร่อง หรือ Pilot Project เพื่อพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการในการเดินทางสำหรับผู้พิการภายใต้สโลแกน สะดวก ปลอดภัย คมนาคมยุคใหม่ ใส่ใจคนพิการ เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าถึงและเข้าใจผู้พิการมากยิ่งขึ้น อีกทั้งเพื่อสร้างให้เป็นวัฒนธรรมองค์กรในการช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการ มีจิตอาสาและตระหนักรู้ที่จะช่วยเหลือผู้พิการอย่างถูกต้องและเหมาะสม กระทรวงคมนาคมจึงจัดการสัมมนาในหัวข้อการพัฒนาคุณภาพการให้บริการและการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือผู้พิการเบื้องต้น แนวคิด เทคนิค วิธีการให้ความช่วยเหลือคนพิการในการใช้ระบบขนส่งสาธารณะเบื้องต้น และสร้างความตระหนักรู้ให้แก่บุคลากรในสังกัดถึงสิทธิของคนพิการ เพื่อนำไปสู่การมีจิตสำนึกในการให้บริการที่ดียิ่งขึ้น เพื่อให้ได้รับรู้และเข้าใจสภาวะความพิการอย่างแท้จริง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ชัชชาติ สิทธิพันธ์ และรัฐมนตรีช่วยว่าการได้ร่วมจำลองสถานการณ์บทบาทสมมุติคนพิการในงานครั้งนี้ด้วย โดยนั่งรถเข็นหรือวีลแชร์ขึ้นรถเมล์ปรับอากาศสำหรับผู้พิการของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ซึ่งมีไว้บริการให้คนพิการขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งรถคันดังกล่าวจะถูกใช้เป็นรถต้นแบบในการจัดซื้อรถเมล์สำหรับผู้พิการในอนาคตด้วย
ตรงกลางเลยครับตรงกลางเลยครับเดี๋ยวผมท่านตรงกลางก่อนเดี๋ยวผมจะประกบซ้ายขวาท่าน
ไม่เก็บนะครับขออนุญาต
ท่านผู้ช่วยว่าการด้วยครับช่วยว่าการ
ผมเองนะครับผมเองครับ
อ้าวดีครั้งนิดนึง
ครับผม ครับ
ดิฉันชื่อกิติมาสายแสงเป็นเลขา การรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เนี่ยคมนาคมเห็นไหม
วันนี้มีการประชุมสัมมนานะคะในหัวข้อ
นี่หัวข้อ
การจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ
ไป จะซิ่งลงไปเลยไหม เฮ้ยไม่ใช่คนแก่ โอ้โหจะขึ้นไหวไหมเนี่ยไม่ได้ต้องยก โอ้โห ลำบากนะ ลำบากจริงๆเลยลองบ้างไหมน้องๆ ตรงนี้เปล่า รถต้นแบบก็อาจจะมีที่คือรถต้นแบบจะไม่มีที่วางกระเป๋าไง ก็จะมีที่มากกว่านี้หน่อยอันนี้มีที่วางกระเป๋าสำหรับ สุวรรณภูมิไง ลำบากนะ ไม่สงสารคนแบกอ่ะ <laughs> ยากนะคือมันแค่นี้ยังไปไม่ได้เลยคิดดูดิ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยอ่ะ อ๋อมีคนจูงแล้วใช่ไหม โอ้นี่มัน ลงล้อไหม
เดี๋ยวสักครู่ครับ ลงครับเชิญเลยครับปล่อยมือเลยครับปล่อยมือเลยครับปล่อยมือเลยนะครับท่านโอเคเรียบร้อยครับท่าน
โอ้โห เหงื่อแตกเลยโอ้โห
ถ้าแตะตรงนี้แสดงว่าให้จับเหนือศอกใช่ค่ะจับเหนือข้อศอกขึ้นมาอีกค่ะ
ครับ
โอเคค่ะพร้อมนะคะ
ได้ครับ แล้วยังไงต้องอย่างนี้ต้องซ้ายขวาซ้ายขวางี้เหรอ
อันนี้ตั้งไม้เท้าไว้ค่ะ
อ๋ออย่างนี้เฉยเหรอ
ค่ะตั้งไว้ค่ะ ขึ้นบันไดนะคะ
อันนี้มันขึ้นบ่อยแล้วกระไดเนี่ยมันเลยพอรู้ เอาเบาๆหน่อยเดินช้าๆหน่อยคนนำ
หมดขั้นบันไดหนึ่ง
ขั้นยาวหน่อยอันนี้
ค่ะหมดแล้วค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขึ้นชั้นต่อไปนะคะ
โอเค โอ้โห ลำบากว่ะ ยังมีน้องให้จับแขนขึ้นมาถ้าเกิดไม่มีที่จับนี่ก็คง หมดทางแน่ ก็ต้องก็เรียนว่าเป็น เรื่องที่มีข้อจำกัดจริงๆฮะแล้วก็ไม่ง่ายผมว่าชีวิต ถ้า อยู่โดยไม่มีสิ่งช่วยเหลือนี่คงลำบากเหมือนกัน
สิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้ก็คือจะเป็นทางลาดชันเพื่อให้รถของผู้พิการเนี่ยสามารถ ช่วยตัวเองได้โดยไม่ต้องมีคนมาช่วยเข็นใช่ไหมคะก็คือจะขึ้นทางลาดนี้ขึ้นมาสู่ รถสาธารณะตรงนี้แล้วก็จะมีที่ปกติตรงนี้จะมีที่ว่างเลยนะคะสำหรับ ให้รถเนี่ยเข้ามาจอดนะคะแล้วก็มีที่ล็อกเพื่อป้องกันการลื่นไหลแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวรถของผู้พิการเขาจะมีที่ล็อกอยู่แล้วแต่เพื่อให้ safety ยิ่งขึ้นก็จะมีที่ล็อกเพื่อไม่ให้รถเคลื่อนไปทางในขณะที่รถกำลังขับเคลื่อนเป็นมาตรฐานของรถ สาธารณะซึ่งทั่วไปเนี่ยจะต้องให้บริการตามรัฐธรรมนูญนะคะให้บริการในเรื่องของคนพิการจะต้องได้รับการบริการที่เสมอภาคกับคนทั่วไป
เรื่อง สิ่งอำนวยความสะดวกที่จัดให้กับผู้พิการเนี่ยเราให้ความสำคัญมาตลอดนะคะ โดยเฉพาะที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมนะคะนอกจากที่มากับการก่อสร้างท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่1แล้วเรามีการปรับปรุงเพิ่มเติมระหว่างปีซึ่งเราได้ความเห็นนะคะจากสมาคมของ ที่เกี่ยวข้องนะคะเข้ามา ดูเรื่องของการมีสิ่งอำนวยความสะดวกกับผู้พิการมีให้คำแนะนำเพิ่มเติมให้เราปรับปรุงเพิ่มเติมที่สุวรรณภูมิซึ่งเราก็ทำเพิ่มเติมเรื่อยมาจน สักประมาณ2 ปีที่แล้วเราก็ได้รางวัลเรื่องสถานประกอบการที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการในระดับต้นๆของประเทศนะคะทีนี้ในปัจจุบันนี้กับการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่2เนี่ยเรื่องของการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการนี่เรามีเป็นให้ความสำคัญอย่างมากนะคะในเรื่องของการออกแบบเพื่อให้มี <coughs> สิ่งอำนวยความสะดวกเรื่องนี้จะมีท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะที่จะเป็นโครงการนำร่องนะคะที่จะปรับปรุงเพิ่มเติมเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการเพิ่มขึ้น
เพียงการเป็นมนุษย์ล้อหรือคนตาบอดในบทบาทสมมุติก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด ความไม่สะดวกและปลอดภัยในการเดินทางทำให้พวกเขาเข้าใจผู้พิการมากยิ่งขึ้น
ก็ลำบากจริงครับ คือตอนแรกเห็นเราขำๆกันแต่จริงๆพอนั่งเราไม่ขำนะ คือมันเป็นเรื่องที่ลำบากจริง แล้วแค่อย่างที่เรียนนะมีขั้นเดียวก็ยังลงไม่ได้เลย หรือว่าทางลาดขึ้นรถเมล์ เราจากไม่ได้มีฟุตบาทมันทางลาดมันชันนิดนึง ผมว่าประมาณ10 กว่าองศาก็ขึ้นไม่ไหวแล้ว ขึ้นก็จะหงายหลังแล้วนะ แล้วเกิดขึ้นไปล้อเบี่ยงนิดเดียวตกก็คว่ำเลย เพราะว่าช่วยตัวเองไม่ได้ คมนาคมเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญในการเชื่อมโยง สู่ที่ต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา เตรียมเส้นทางเตรียมความช่วยเหลือให้กับเพื่อนๆเรากลุ่มนี้แล้วเนี่ยก็จะช่วยให้เขาสามารถเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้น ทีนี้แนวทางในการดำเนินการเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือต้องเตรียมพวกโครงสร้างพื้นฐานให้รองรับรถเมล์ฟุตบาทถนนทางขึ้นลิฟต์อะไรต่างๆแต่นอกเหนือจากโครงสร้างพื้นฐานแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างคือ ความเข้าใจ บุคลากรของเราต้องเข้าใจถึงพื้นฐานเพราะฉะนั้นนโยบายที่ให้คราวนี้คือว่าให้มีการทำเวิร์กช็อปคือว่ามีการสัมมนาบุคลากรจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญที่สุดเนี่ยฮะคือเวลาเราทำพวกนี้ต้องเอาผู้ที่รู้เรื่องจริงมาให้ข้อมูลกับเรานะครับไม่ใช่ว่าเราอบรมกันเองทำกันเองสุดท้ายออกแบบมาแล้วผู้พิการจริงใช้ไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นหลักการที่ได้คุยกันในรัฐมนตรีและก็ท่านเลขาคือว่าต้องให้ผู้ที่มีส่วนร่วมจริงๆที่รู้เรื่องจริงเนี่ยมาเป็นวิทยากรให้เรามาดูเลยไปตรวจว่าจุดอ่อนของเราอยู่ที่ไหนจะปรับปรุงอย่างไร
การให้ความสำคัญกับระบบขนส่งสาธารณะและส่งเสริมเพื่อให้เกิดการตื่นตัวในการพัฒนาคุณภาพการให้บริการและการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม จะเป็นการสร้างโอกาสครั้งสำคัญในการทำงานร่วมกันของทั้งสองฝ่ายเพื่อนำไปสู่การพัฒนาและจัดสิ่งอำนวยความสะดวกได้ตรงกับความต้องการของผู้พิการได้มากยิ่งขึ้น
การให้การบริการ และการจัดสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อสำหรับคนพิการให้เป็นรูปธรรม
คนที่ช่วยเนี่ย2 คนเอาอยู่นะครับ
มีงานวิจัยมาแล้วว่าสติปัญญาของคนตาบอดคนหูหนวกและคนพิการทางการเคลื่อนไหวเนี่ยไม่แตกต่างจากคนทั่วไป
ข้อศอกนะคะเป็นจุดที่ทำให้คนตาบอดรับรู้ได้ง่ายนะคะ
แม้ปัญหาเรื่องการเดินทางไปไหนมาไหนของผู้พิการที่อาจจะไม่สะดวกและปลอดภัยจะเป็นปัญหาที่สังคมรับรู้มาโดยตลอดแต่ก็อาจไม่ได้ให้ความสนใจมากเพียงพอ ดังนั้นภายในงานสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาคุณภาพการให้บริการและการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการในวันนี้เราจึงเห็นการรวมตัวกันของคนในกระทรวงคมนาคมของทุกหน่วยงานที่อยู่ในโครงการนำร่องและเครือข่ายคนพิการจากหลายหน่วยงานเพื่อร่วมกันทำภารกิจครั้งสำคัญเพื่อสร้างองค์ความรู้ร่วมกันในการช่วยเหลือผู้พิการเบื้องต้นทั้งแนวคิดเทคนิควิธีการให้ความช่วยเหลือคนพิการอย่างถูกต้อง
การจัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการของกระทรวงคมนาคม ในครั้งนี้นั้นเป็นการเริ่มต้น เป็นการกระตุ้นเตือนให้เจ้าหน้าที่ ของกระทรวงคมนาคมเองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้บริการคนพิการได้เป็นอย่างดี อีกทั้งพวกเราทุกคนนั้นจะต้องร่วมกันดำเนินการพัฒนาคุณภาพการให้การบริการ และการจัดสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อการให้เป็นรูปธรรม รวมทั้งสร้างความเป็นธรรมให้กับคนพิการ ในการเข้าถึง การบริการสาธารณะทุกรูปแบบ
โดยหัวข้อในการสัมมนาครั้งนี้ประกอบด้วยการบรรยายเรื่องแนวคิดเบื้องต้นว่าด้วยความพิการและสิทธิคนพิการโดยมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการเพื่อสร้างความเข้าใจและปรับทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับคนพิการให้กับคนทั่วไป
การยกล้อหน้าแล้วเข็นเนี่ยนะครับ จะ ท่านคิดว่ามันหนักไหมครับต้องเกร็งหนักไหมครับ ต้องเกร็งหนักไหมครับเห็นน้องเขาทำแล้วเกร็งหนักไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยวีลแชร์เนี่ยมันมีจุดศูนย์ถ่วงของมันนะครับแต่อย่าลืมนะครับเห็นไหมครับ position ของรถวีลแชร์นะไม่รู้สึกว่าทิ้งตัวนะครับแล้วการหย่อนเนี่ยนะครับก็หย่อนลงไปตามขั้นบันไดนะทีละขั้นทีละขั้นซึ่งแบบนี้เนี่ยนะครับ คนที่ช่วยเนี่ย2 คนเอาอยู่นะครับ
เรื่องการพูดนะครับเราเคย
การเสวนาเรื่อง Do and Don't คนไทยใส่ใจคนพิการอย่างไรให้ถูกต้อง โดยผู้ร่วมเสวนาที่มาจากหลายหน่วยงานเช่น จากมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการ สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย และนักวิชาการจากมหาวิทยาลัย
มีงานวิจัยมาแล้วว่าสติปัญญาของคนตาบอด คนหูหนวก และคนพิการทางการเคลื่อนไหวเนี่ยไม่แตกต่างจากคนทั่วไป เพียงแต่หากมีสื่อหรืออุปกรณ์เท่านั้นเองที่ช่วย อย่างคนตาบอดหนังสือก็จะมีสื่อเป็นอักษรเบรลสื่อเสียงนะครับผมใช้คอมพิวเตอร์ผมเสียบหูฟังเนี่ยแล้วผมจะใช้โปรแกรมสังเคราะห์เสียง
จริงๆแล้วคนพิการทางร่างกายและการเคลื่อนไหวเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับอย่างพี่น้องอีกหลายท่านเนี่ยที่นั่งเนี่ยมีความจำเป็นเพราะว่าใช้กายอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ ในระบบขนส่งมวลชนของรัฐเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลย นะครับ ตั้งแต่รถเมล์รถไฟเนี่ย เหนื่อยนะครับ
ที่เขาพยายามอะค่ะพยายามที่จะแบบสื่อสารโดยการเขียนซึ่งมันก็เป็นทางเดียวที่เขาจะบอกคนนั้นได้ว่าผมมาไม่ได้ยินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยากจะขอให้แบบว่าคนหูดีหรือว่าคนทั่วไปเนี่ย พยายามที่จะเข้าใจหรือไม่ก็ อาจจะแบบขอให้ใจเย็นๆนิดนึงเวลาที่เพราะว่าคนที่เดือดร้อนหรือว่าคนที่เจอเนี่ยคือตัวเขาแต่คนที่โวยวายเนี่ยคือคนหูดีซึ่งมันน่าจะเป็นเขามากกว่าที่แบบที่จะต้องเรียกร้องในสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และการอภิปรายเรื่อง กฎหมายว่าด้วยการกำหนดลักษณะหรือการจัดให้มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกหรือบริการในการเดินทางและระบบขนส่งสาธารณะสำหรับคนพิการ โดยนักกฎหมายของกระทรวงและผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้อง
โดยที่มาตรา 37 แห่งพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ พ.ศ. 2550 ถึงแม้จะกำหนดให้กระทรวงคมนาคมต้องออกกฎกระทรวงนะครับ แต่เป็นการออกมาเพื่อเป็นการจูงใจ เพื่อให้ผู้ประกอบการต่างๆได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับ ก็โดยการลดภาษีหรือยกเว้นภาษีนะครับ เป็นการจูงใจนะครับไม่ใช่บทบังคับต้องปฏิบัติตามนะครับ ก็คือเป็นการให้สิทธิ์นะครับซึ่งรัฐธรรมนูญก็ได้บัญญัติไว้นะครับว่าคนทุกคนต้องมีสิทธิเท่าเทียมกันเสมอภาคกัน ในการที่ได้รับสวัสดิการต่างๆนะครับเพื่อให้เข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่บท บังคับต้องปฏิบัติ
ในกรณี ที่จัดนะครับ เขาต้องจัดในส่วนที่เช่นเดียวกับประชาชน ไปใช้บริการ ไม่ใช่ไปจัดแยกนะครับเช่นสมมุติสถานีขนส่ง ค่ารถปรับอากาศถ้าเป็นคนห้องน้ำคนพิการอยู่ชั้น2สมมุตินะครับแต่ของ คนทั่วไปอยู่ชั้น 3 กับชั้น 1 สมมุตินะครับเป็นแหล่งใช้บริการ อย่างนี้เขาเรียกว่ามีลักษณะเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อคนพิการ มันก็จะ มีปัญหาในการปฏิบัติ
เช่นเดียวกับการบรรยายและสาธิตวิธีการให้ความช่วยเหลือคนพิการเบื้องต้น โดยอาจารย์ธรรมจตุนาม จากมหาวิทยาลัยมหิดล และทีมวิทยากร
ว่า
ก็จะทำให้ผู้ที่เข้าสัมมนาได้เรียนรู้เทคนิค และวิธีการให้ความช่วยเหลือผู้พิการได้ถูกต้องมากขึ้นด้วย
เหตุผลจริงๆแล้วนะคะข้อ2นะคะเป็นจุดที่ทำให้คนตาบอดรับรู้ได้ง่ายนะคะว่าคนนำทางนั้นมีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดเช่นนะคะถ้าเกิดเราจะเลี้ยวซ้ายเราก็ไม่ต้องพูด ไปเลยค่ะจะไปทางไหนก็ไปนะคะเพราะว่าเขาก็จะรับรู้หมดนะคะ เวลาเราหยุดเขาก็จะหยุดตามเราการยืนนะคะจะยืนเยื้องไปข้างหลังนะคะเราจะไม่ให้คนตาบอดเดินอยู่ข้างหน้าเราถ้าเราไม่เคยผ่านการเรียนรู้พวกนี้มาก่อนแน่นอนค่ะท่าที่ทุกคนทำก็คือจับบ่าคนตาบอดแล้วบังคับให้ไปซ้ายไปขวา ถูกไหมคะเพราะเรามองว่าเราคิดว่าอะไรคะเราคิดว่าเราอยู่ข้างหลังเราน่าจะปลอดภัยแต่จริงๆคนตาบอดกลัวมากนะคะถ้าให้เขาอยู่ข้างหน้านะคะ
ซึ่งอาจารย์ธรรมก็บอกกับเราว่าการช่วยเหลือผู้พิการแต่ละประเภทจะแตกต่างกัน ดังนั้นการอบรมครั้งนี้จะทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ช่วยเหลือคนพิการได้ถูกวิธีมากยิ่งขึ้น กิตติกร ธนากิจเจริญสุข ตัวแทนผู้เข้าอบรมจากท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย ซึ่งทำงานในส่วนของการบริการผู้โดยสาร ซึ่งต้องพบเจอผู้โดยสารที่สนามบินหลากหลาย เช่นเดียวกับคนพิการที่เขาได้เข้าไปช่วยเหลืออยู่ตลอด แต่ที่ผ่านมาอาจช่วยเหลือไม่ถูกวิธี หรือไม่รู้เทคนิคที่ถูกต้อง จากการแสดงบทบาทสมมติคนตาบอดทำให้เขาเข้าใจคนตาบอดมากขึ้น เช่นเดียวกับการช่วยเหลือที่เขาจะต้องนำไปปรับใช้ให้ถูกต้องในสถานการณ์จริงด้วยเช่นกัน
ไปเบื้องต้นนะคะ ตอนนี้ลองดูค่ะเดินในห้องเราเนี่ยนะคะจากหน้าห้องไปถึงหลังห้องโดยมีผู้นำทางมือใหม่
สังเกต การวางใบหน้านะครับถ้าคนไม่รู้บางทีงงๆเนี่ยจะก้มหน้า นะครับแต่ถ้า เราเดินแบบพิ้วๆเหมือนพวกเราเนี่ยเวลามันจะล้มจะอะไรเนี่ยเราสามารถจะย่อตัวหดตัวได้ นะครับอันนี้เป็นเคล็ด
ก็คงจะรู้แล้วล่ะครับว่าคราวนี้ว่าเราควรที่จะถามเขายังไงเราควรที่จะพูดกับเขาแบบไหนแล้วก็ให้บริการเขาแบบไหนบ้างนะฮะตั้งแต่วิธีการนำทางเขาเพื่อที่จะไปตามจุดต่างๆนะฮะ ว่าจริงๆแล้ววิธีการเดินมันก็ไม่ใช่แค่วิธีการเดียวคือการจูงหรืออะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ฮะแต่จริงๆแล้วมันจะต้องมีการนำทางที่ถูกต้องแล้วก็คุณลักษณะในการเดินก็คงจะต้องมีการนำเข้าไปในที่ประชุมนะฮะเพราะว่าทุกเช้าก็จะมีการประชุมกันอยู่แล้ว เราก็คงจะมีการพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้นว่า เราได้รับอะไรมาได้เรียนรู้อะไรมาบ้างนะฮะ เพื่อที่จะได้ปรับปรุงให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
การรับฟังอย่างตั้งอกตั้งใจและการเข้าไปมีส่วนร่วมในการสาธิตกับวิทยากร ทำให้เราเห็นความมุ่งมั่นและทุ่มเทของคนที่เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ พวกเขาใส่ใจอย่างจริงจังและเก็บเกี่ยวองค์ความรู้ที่ได้รับจากวิทยากรเพื่อนำไปใช้ในหน่วยงานของตนในการพัฒนาและปรับปรุงบริการให้ดีขึ้น
ให้บุคลากรของกระทรวงได้ทราบเรื่องนี้หมดเนี่ยมันก็จะเป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานอื่นๆของรัฐ
เพื่อรองรับไม่ใช่ผู้พิการในประเทศอย่างเดียวสำหรับต่างประเทศก็เช่นเดียวกัน
ไม่ให้เป็นเจ้า
โครงการนำร่องของกระทรวงคมนาคมภายใต้กรอบแนวคิดสะดวกปลอดภัยคมนาคมยุคใหม่ใส่ใจคนพิการเพื่อปรับปรุงและพัฒนาระบบขนส่งมวลชนสาธารณะให้สอดรับกับความต้องการของผู้พิการทุกประเภทถือได้ว่าเป็นมิติใหม่ของการทำงานเพื่อคนพิการอย่างแท้จริง ซึ่งการสัมมนาครั้งนี้ก็ทำให้ผู้เข้าร่วมสัมมนามองเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
เป็นนิมิตหมายใหม่มั้งฮะเพราะว่า มันเป็นการทำงานที่ผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของกระทรวงลงมาเล่นด้วยท่านรัฐมนตรีอย่างเงี้ยท่านรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านแล้วก็ ระดับผู้บริหารของกระทรวงเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ คิดว่า อนาคตมันก็ต้องก้าวไกลไปเรื่อยๆนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย จากข่าวที่ออกมาทั่วๆไปเนี่ยกระทรวงคมนาคมจะต้องรองรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นั่นก็คือ การก่อสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานโดยเฉพาะ การสัญจรไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า ถนนหนทางต่างๆนะครับที่พักผู้โดยสารอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะต้องจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้คนทั่วไปเนี่ย ก็ต้องเตรียมจัดให้คนพิการด้วยนะครับถ้าในส่วนเฉพาะกระทรวงเนี่ยผมอยากจะให้ บุคลากรของกระทรวงทั้งหมดได้เข้าใจถึง วิถีชีวิตและ การให้ความช่วยเหลือของคนพิการ นะครับซึ่งถ้าเขาไม่มีความรู้หรือไม่มีกรอบให้เขาดูเนี่ยเขาก็จะคิดว่ามันยุ่งยากวุ่นวายแต่จริงๆมันไม่มีอะไรอ่ะถ้าสร้างความเข้าใจแล้วนิดเดียว นะครับถ้ากระทรวง ให้บุคลากรของกระทรวงได้ทราบเรื่องนี้หมดเนี่ยมันก็จะเป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานอื่นๆของรัฐ ที่จะทำเรื่องนี้นะครับหากหน่วยงานอื่นของรัฐพร้อมแล้วเนี่ยทำเกือบทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะกระจายไปหาเอกชนหาประชาชนทั้งหมดเองครับ
เราได้พูดคุยกับพลเอกพลินสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมถึงแนวคิดในการจัดงานสัมมนาดังกล่าวซึ่งถือได้ว่าเป็นมิติใหม่ของกระทรวงคมนาคมที่ริเริ่มโครงการนำร่องดังกล่าวและเป็นการทำงานเพื่อผู้พิการครั้งสำคัญของกระทรวงที่หันมาใส่ใจผู้พิการอย่างจริงจังมากขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่จะ ปลูกฝังจิตสำนึกให้กับ ผู้ให้บริการด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าหน้าที่พนักงานในทุกแผนกฝ่ายต่างๆนี้ต้องมีจิตใจ ในด้านการให้การบริการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้เพ่งเล็งสำหรับคนพิการหรือ ผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าคนทั่วไปเช่นเด็กหรือคนชราก็เช่นเดียวกันเราต้องนำผลการสัมมนาในครั้งนี้นำไปปรับปรุงเพิ่มเติมให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้ได้เพราะว่า ประเทศของเราจะต้องเดินก้าวหน้าทุกคนจะต้องมีส่วนรับผิดชอบแม้กระทั่งคนพิการเองก็ตามนะครับในปี 58 เองเราจะเปิดประเทศเป็นประชาคม เศรษฐกิจอาเซียนซึ่ง ในลักษณะการปฏิบัติการนั้นต้องเป็นในระดับสากลให้ได้เพื่อรองรับไม่ใช่ผู้พิการในประเทศอย่างเดียวสำหรับต่างประเทศก็เช่นเดียวกันเขาก็จะได้เข้ามาและใช้บริการไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการศึกษาต่างๆ
แม้การสัมมนาดังกล่าวจะจบลงแล้วก็ตามแต่เรากำลังมองเห็นการเริ่มต้นที่จะเกิดขึ้นในอนาคต บุคคลเหล่านี้จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการนำร่องดังกล่าวให้ประสบความสำเร็จ การได้ทำงานร่วมกับผู้พิการได้สัมผัสถึงความพิการหากเกิดขึ้นจริงกับพวกเขาจะทำให้พวกเขาเข้าใจผู้พิการมากขึ้นและนำไปปรับใช้ในชีวิตการทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าที่ผ่านมา วันนี้จึงเป็นก้าวย่างสำคัญในการพัฒนาและปรับปรุงระบบขนส่งมวลชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้พิการให้มีทางเลือกในการเดินทางมากยิ่งขึ้นเพื่อลดการพึ่งพาลดภาระของสังคมและมีอิสระในการเดินทางเหมือนคนปกติทั่วไปได้มากขึ้น